วันนี้เราอยู่ที่นะครับไป
ร้าน Zoom Camera สาขาสยามพารากอน
เจ้าเดิมซื้อประจำเจ้านี้นี่
อืม ซื้อแล้วซื้ออีก ซื้ออะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้
อ่าวันนี้เราจะมาซื้อนะครับ ตัวนี้เลยตะแดง
อะไรวะ
Fuji Instax Mini
อ๋อ instax mini อ่านว่าอะไรอะ L I Play เหรอหรือว่า li play
อ่า liplay หรือเปล่าหรืออะไร
li
liplay ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออกเหมือนกัน
อ่าไม่เป็นไรก็คือเป็นรุ่นที่เรียกว่าเออ
เออ ถ้าจะ top สุดของ instax mini แล้วล่ะ
ใช่จุดประสงค์ที่เราซื้อมาครั้งนี้จริงๆคือเราจะมาใช้ในงานปริ้น
อืม อืม
ซึ่งจริงๆมันจะมี Instax ตัวหนึ่งที่จะเป็นงานปริ้นอย่างเดียว
ใช่
ไม่ต้องถ่ายรูปแต่เนื่องจากว่าตัวเนี้ยลดราคา
ใช่ อืม
อ่าก็คือลดไปอีกห้าร้อยซึ่งเหลือ
ใช่ ราคาเต็มมันคือห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ
อ่า
อ่าลดแล้วเหลือเท่าไหร่
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ เราก็เลยไม่รีรอเลย
คือพอ พอมันลดปุ๊บมันมันเท่ากับว่าเพิ่มแค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
<laughs> ใช่
คุณจะได้กล้องขึ้นมาได้อัดเสียงได้ได้
อืม
option เทพๆอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลย
อืม
นะครับเดี๋ยวเรามาให้เขาตรวจของข้างในก่อนว่าเป็นยังไงอันนี้เราบอกก่อนว่าจ่ายกันเรียบร้อยแล้ว
จ่ายแล้ว
นะเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันนะว่ายังไงบ้างครับตอนนี้เราอยู่ในการเรียกว่าเช็คของครับตามปกติของการซื้อของนะครับกับ
ป่ะ
ครับ ผม
Zoom Camera ครับแสด
ได้
ง
อืม
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ตัวนี้มีอะไรบ้างครับพิเศษสั้นๆเลยครับ
จุดเด่นของเขาก็คือจะมีในเรื่องของ คิว อาร์ ตัวนี้ครับ มันจะเป็นรูปที่สามารถ เปล่งเสียงได้นะครับ เราสามารถอัดเสียงอัดบันทึก moment ข้อความ แทนที่เมื่อก่อนนะครับ มันจะมีแค่ในส่วนของรูปภาพเนาะเราจำไม่ได้ว่าอาจจะลืมว่ามันเป็นอีเวนต์อะไร
อืม
หรือว่าเราไปถ่ายช่วงไหนมา
อืม โอ
อันนี้มันจะสามารถบันทึกความทรงจำดีๆณ
้
moment นั้นไว้ในรูปภาพได้ด้วยนะครับ
โอ
อัน้นี้เป็นจุดเด่นของตัวทาง instax mini liplay ตัวนี้เลย
โอ
นะครับผ้ม
ต้องบอกก่อนนี่โปรดีมากนะลดห้าร้อยบาทเลยนะ
ใช่
ถ้าใครมารีบมาซื้อนะ Zoom Camera
กำลังจะบอกน้องเขาว่าจริงๆพลาสติกมันขาดแล้วฉีกทิ้งไปเลยก็ได้ <laughs> ไม่ต้องเกลียดแล้ว
โอเคนะครับ ก็จะมีของแถมไม่มีตัวการ์ดนะเป็น micro เอส ดี สามสิบสองกิก
อืม
นะครับผม ตัวนี้นะครับ
ของแซนดิสด้วยนะโบ
อ๋อเหรออืม
เออ
นะครับผม
นี่ของศูนย์ของศูนย์มีใบประกันเมื่อกี้แวบ
ประกันศูนย์นะครับ อันนี้จะมาพร้อมกับสายคล้องนะครับ ก็จะเป็นคู่มือนะครับ อันนี้จะเป็นแนะนำนะครับ
อืม
ในส่วนของเนี่ยครับโหมดทั่วไปนะครับ จะเป็นในส่วนของตัว shortcut นะครับ Direct Print นะครับ
ๆอื ม
อื
Remote Control Shooting แล้วก็ตัว
ม
Record Sound
เดี๋ยวค่อยไปเล่นกัน
นะครับ
โอเค
โอเค
นะครับ ตัวสินค้านะครับ
โอ้อันนี้คืออะไรครับอันนี้ก็เป็นสายชาร์จ
สายชาร์จใช่ครับ
อ่ะแกะออกมาดูเลยอ่ะสายชาร์จ
ใช้สายแบบไหนวะ
จะเป็นไมโคร ยังเป็นไมโครอยู่นะครับ
หัวไมโคร
อ๋ออันนี้ก็เป็นสายที่ไว้คล้องมือ
อ่าแล้วก็ตัวกล่องนี่เป็นไง
โอ้โห
โอ้โห ดำล้วน ดำล้วน
ดำล้วนเท่อะ
เป็นดำเงินเงินนิดๆ มันจะมีดำที่เป็นดำแบบเนี้ย กับดำที่เป็น pink gold
ใช่ครับ ตัว
ใช่
pink gold มันดูฟุ้งฟิ้งไปหน่อยนึง
นี้เป็น จะเป็น dark gray ครับ
โอ้โหเมื่อกี้ pink gold นี่
dark gray
dark grey เลยนะ
dark
<laughs> เป็นด้านมืด
ดำมืดเลย
dark side มากเลยวะโบ
นะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้รูปทรงประมาณแบบนี้นะตัวนี้ก็ที่พี่โบรู้ก็จะก็เปิดเปิดฝาฟิล์มเนาะ นี่ใส่ฟิล์ม
ใส่ฟิล์มได้อ่า
นะใส่ฟิล์มได้ตัวนี้ ใส่ฟิล์มยากไหมครับ
ไม่ยากครับผม
มันก็เหมือน instax ปกติแหละโบทำไปตื่นเต้นไปได้
โอ้ แหมกูใช้ instax บี เอ็น เค เลยนะเว้ย
เออ
ครับผมสำหรับฟิล์มนะครับ หลักๆมันจะมีสัญลักษณ์บอกก็คือจะเป็นแถบสีเหลืองตัวนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็ที่กล้อง
อ่าฮะ
ตัวนี้นะครับ เอาใส่ลงไปตรงๆเลยครับ
อืมอืมตรงปุ๊บแหม mark เหลืองตรงปิดฝาเลย
อืมตรงปุ๊บ
เรียบร้อยแค่นี้ง่ายไหม
แค่นี้ง่ายครับ
เออเอาเปิดเครื่องเลยโบ
แล้วก็เปิดเพื่อทำการเปิดเครื่องเพื่อทำการ มันจะมีการยิงตัวที่เป็นตัวกันฟิล์มนะครับหนึ่งตัว แต่อันนี้แบต
อ้าว
แบตเตอรี่
น่าจะไม่พอ
แบตไม่พอ
ไม่พอโอ้ไม่พออาหารต้องทิ้งไว้จริงๆเว้ย
ตัวใหม่ยังไม่มีแบตเตอรี่มา
นะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้
อืม
เดี๋ยวไฟขึ้นอยู่
อืม
เดี๋ยวเราเพื่อจะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวกลับไป test ที่บ้านกัน
อืม
ว่าเล่นกันยังไงอะไรยังไง วันนี้ขอขอบคุณนะครับ ทาง
Zoom Camera สาขาสยามพารากอน
Zoom Camera นะครับพลาดละ เอาใหม่ใหม่
อ่า
สามสองหนึ่งเอามึงพูดแล้วกันนะ
อ่า
ตอนนี้ต้องขอขอบคุณที่นะครับไฟ
Zoom Camera สยามเอ้ยเอาใหม่
เราต้องขอบคุณใครครับ
Zoom Camera สาขาสยามพารากอนนะครับ
โอ้โห อุตส่าห์ให้ทั้งลดราคาทั้งสถานที่ให้ถ่ายด้วยน่ารักมากครับ
อ่า ใช่
อย่าลืมมากันนะคร
อ่า คัรับ
บ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านกันไป เอาละเรากลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว
อืม
การใช้งานง่ายๆเลยนะ ไม่เอาลึกซึ้งแบบโอ้โห
ไม่เอาไม่เอา
ดูลึกซึ้งไปดูที่อื่น อันนี้หลัก
ที่เอ่ยมีทำไปแล้วเยอะแยะ
เออไปดูแต่อันนี้เราแค่มาดูว่าหลักๆการของเราทั่วคนทั่วไปที่จะใช้กันมีอะไรบ้าง
อืม
จะมีสองฟังก์ชันคือหนึ่งถ่ายเอาไว้ใช้ถ่ายแล้วก็
อืม อืม ถ่ายแล้วก็ปริ้นออกมาเป็นรูปอ่า
ปริ้นออกมาเลยปกติกับสองคือจากมือถือแล้วก็ปริ้นออกมา เอาง่ายๆแค่นี้พอหลักการ
อืม เอาแค่นี้พอแล้วใช่
อ่าที่เหลือถ้าอยากรู้ฟังก์ชันยิบยับไปดูคนอื่นเลย
อืมพวกวิธีใส่ฟงใส่เฟรมอะไรก็ว่ากันไปไปดูคนอื่น
อ่ะนะประมาณนี้
เราเอาแค่ง่ายๆพอ
เอาเริ่มจากไปเราลองถ่ายกันก่อนไหม
ก็ดีนะ
อ่ะเราไปลองอธิบายที่ถ้าการเซลฟี่จะมองไงครับตรงนี้
ที่หน้ากล้องเนี่ยมันจะมีเห็นไหมกระจกเงาๆตรงเนี้ย
โอ
เนี่ย้ มันจะเห็นมันจะมีหน้ามึงอยู่ในนี้เห็นไหม
อ่า
อ่าแล้วก็จะมีหน้าเราอยู่ในนี้เอาไว้เล็งเวลาถ่ายเงี้ยแล้วก็อ่าถือไว้เงี้ยอ่า
อ่าไหนไปลองถ่ายดิ
ถ่ายแล้วเรายังไม่เปิดกล้องเลย
ไม่เปิดกล้องเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออเดี๋ยวเปิดกล้องก่อนนี่สวิตช์อยู่ข้างแล้วก็เปิดไปปกติ ติดเซ่ อ๋อเมื่อกี้กดไม่ดีอ่าติดแล้ว คำทรงคำสั่งไม่สนใจเราถ่ายรูปเลยเหมือนดิจิตอลเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นจอเนี่ยมีมือมีอะไรอ่ะ
อ่า
ก็เหมือนกล้องดิจิตอลเลยแต่ทีนี้ถ้าจะถ่ายตัวเองเนี่ย
โอ้
flip จอไม่ได้แล้วก็อ่าประมาณนี้
ฮะ
มันเป็นกล้องแบบสองจังหวะเว้ย ชัตเตอร์มันจะแบบมันไงเหมือนกับโฟกัสปุ๊บแล้วกดถ่ายเลย ลองดู เย้มีแฟลชด้วยอ่ะ
อ๋อเอานี่ฟิล์มไม่ออกเลยเหรอครับอันนี้
ยังไม่ออกยังไม่ออกเพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับกล้องดิจิตอลไงเนี่ยเห็นไหม เราก็กด play ก่อนอ่า
อ๋อ
แป๊บนึงนะ มันจะบอกปุ่มนะ เซลฟี่ได้เล็งเป๊ะ
อ่าเออเว้ย
เออเป็นไง
เออใช้ได้ใช้ได้
ทีนี้ถ้าไม่อยากจะได้รูปนี้รู้สึกมือกูเยอะไปเราก็ไม่ต้องปริ้น
อ่ะ โอ้โอ้โหดีขนาดนี้เลย
เออประหยัดไหม
เออประหยัดสิ
เพราะปกติถ้าเป็นกล้องโพลารอยด์เนี่ยถ่ายปุ๊บมันจะปริ้นเลยฮะ
มาถ้าเห็นมือก็เห็นมืออย่างนี้เลย
ใช่เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ masterpiece ที่มีแค่ใบเดียวในโลก นี่คือความมีค่าของบัตรรูปเชกิที่เราไปถ่ายกัน <laughs> ประมาณนั้นคือมันมีเพียงแค่รูปเดียวคุณจะถ่าย act เดิมอาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าคนที่ถ่ายให้เราเนี่ยบางทีก็ขยับไปขยับมา องศากล้องอาจจะไม่เหมือนเดิมยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมแต่อันเนี้ย
อ่า
มันปริ้นได้หลายครั้ง
อ่ะสมมติว่าตอนนี้รูปนี้พอใจไหมครับตรงนี้
ถ้ายังไม่พอใจเราก็ถ่ายใหม่
อ่าก็อ่ะกดใหม่
อ่ะเอามาอีกทีหนึ่งอ่ะจริงๆอ่ะระยะมันไม่ต้องไกลมาก
อ่า
นี่ฮะอย่างนี้น่าจะได้อยู่ชัดไหมไม่รู้ลองดูก่อน อ่าลองดูลองดูอ่าสมมติเอารูปนี้ไหม
อ่ารูปนี้เลยอ่ะง่ายๆอ่ะ
ด้วยความเป็นเชกิอาจจะต้องเบอร์เบอร์นิดหน่อย เราสั่งปริ้นเลยมีปุ่มนี้อยู่นะปุ่ม
อ๋อแค่กดปุ๊บก็ออกเลย
ใช่กดปุ๊บออกเลยกดปุ๊บปริ้นไหมอ่าฮะเราก็เลือกปริ้น มีการป้องกันไว้ก่อนเผื่อแบบมือลั่น
อ๋อ
เราก็กดปริ้นเลยตรงนี้ตกลงโอเคนี่โอเค
อ๋อ
ปึ๊บ
อืม
นี่ปึ๊บ โอ้โหเป็นไง
เฮ้ย
โอ้โหออกมาจริงด้วยฮะ
โอ้ โอ้โห
เออ อ่ะ
โอ้
ได้ละหนึ่งใบ ง่ายแค่นี้เอง
โอ้โหนี่คือเรียกว่าอ่าเชกิที่ไม่เชกิ
<laughs> เช็คไม่ใช่ ก็เนี่ยในบางในบางโอกาสในบางอารมณ์เนี่ยความเป็นคุณค่าที่เหมือนกับว่ามีเพียงแค่ใบเดียวอาจจะหายไปเพราะว่ามันสามารถปริ้นซ้ำได้นี่ไงปริ้นได้อีกแล้ว
<laughs> อ๋อ
มันจะไม่เหมือนเชกิไอ้รุ่นที่เป็นไอ้มินิสิบเอ็ดมินิเจ็ดรุ่นเก่าๆอ่ะ
อ่า
ที่ถ่ายปุ๊บแล้วมันขึ้นมาเลยไม่ใช่ดิจิตอลแบบเนี้ยไอ้ตัวที่ตัวที่คนถ่ายก็ต้องมานั่งเล็งอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ อืม
เออความทรงคุณค่าตรงนั้นอาจจะหายไปนิดนึง
อันนี้ก็คือแบบนี่กดกดบินได้อีกด้วย
ใช่ก็จะปริ้นอีกทีนึงคือไม่ต้องแย่งกันไงสมมติเราไปเที่ยวถ่ายกันสามคนสองคนอย่างเงี้ยสมมติอ่ะกูได้มาใบหนึ่งมึงก็อยากได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่แย่งกันตายนะเว้ยเวลาไปเที่ยวกันอะ
อ่า อ่าใช่
เดี๋ยวนี้ก็อ่ะมึงเอาไปใบหนึ่งเดี๋ยวกูปริ้นอีกใบหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องแย่งกัน
เออดีนะรุ่นนี้
เออมันจะเป็นอย่างนี้แหละนั้น
อ่า อันนี้ก็แบบแรกง่ายๆ
เออใช่
อ่าแต่ถ้าถ่ายไม่ต้องเซลฟี่ก็กดถ่ายปกติก็ดูผ่านหน้าจอจากตรงนี้นะครับถ้าดูผ่านตรงนี้แล้วก็สามารถที่เรียกว่าพร้อมถ่ายได้เลย
ใช่ อืม ใช่ถ้ามีคนถ่ายให้เราก็เล็งกันอย่างนี้อ่ะสมมติถ่ายให้ดูก่อนรูปหนึ่ง
อ่ารูปหนึ่งอ่ะลองถ่ายดู
จอมันเป็นดิจิตอลใช่ไหม
อ่า
ถ้ามีคนถ่ายให้ก็เล็งแบบกล้องดิจิตอลเลย
อืม
ปึ๊บหนึ่งสองปึ๊บก็ให้นะมีแฟลชด้วย
อ๋อ
เราก็ได้รูปมาแล้วเห็นไหม
เฮ้ยง่ายอย่างนี้
เออกด play อีกทีหนึ่งปึ๊บเนี่ย พวกคีย์ลัดอะไรก็จะมีอย่างเงี้ยใส่เฟรมหนึ่งสองสามเรากดปึ๊บ
อ่าเราไม่ใส่เฟรมง่าย
นี่ว่าจะไม่สอนแล้วนะให้ดูคร่าวๆแล้วกัน อ่ะไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่แค่นี้เองง่ายไหม
ๆเอ อ กดหนึ่งสองสามปุ๊บจบเลย
เออ ใช่แต่ถ้าเราไม่อยากได้รูปนี้เราก็ไม่ต้องปริ้น
อื
เออแต่จุดไคลแม็กซ์ที่เราซื้อกันมาเนี่ยมันไม่ใช่อันนี้ <laughs> ที่เราอยากได้เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่ว่าสามารถปริ้นรูปจากโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนที่เรามีกันเนี่ย
ม อ่าไอ้ตรงนี้ อืม
สั่งปริ้นออกมาได้
จริงๆแล้วมันมีจริงๆรุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีรุ่นที่เรียกว่าปริ้นอย่างเดียว
อ่า อืม ใช่
นะครับเป็น instax mini เหมือนกันแต่ว่าจะปริ้นอย่างเดียวไม่ถ่ายไม่ได้
ใช่ ราคาประมาณ สามพัน กว่าบาท
แต่พอมานั่งคอแล้วเพิ่มอีก
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
ใช่จริงๆต้องเพิ่มพันหกแต่เนี้ยตอนซื้อได้ที่เราบอกตอนแรกว่ามีราคาลดราคาโปรโมชั่น
อ่า
ลดไปอีกห้าร้อยก็ตอนนี้ก็คือส่วนต่างจากตัวที่ปริ้นอย่างเดียวก็ประมาณพันหนึ่ง
อืม
เพิ่มอีกพันหนึ่งถ่ายรูปได้ด้วยงั้นเพิ่มตังค์ดีกว่า
ใช่
เออคุ้มกว่าเพราะได้ไปซื้อ instax แบบถ่ายรูปอีกตัวหนึ่งโอ้ขั้นต่ำต้องมี สองพัน กว่าบาท สามพัน
อืมถูกต้อง
ซื้ออย่างนี้ดีกว่าคุ้มกว่าเยอะ
ก็เท่ากับเดี๋ยวได้ถ่ายรูปด้วยเพิ่มอีกนิดนึงแล้วได้ถ่ายรูป
ใช่ ทีนี้เรามาโชว์ฟังก์ชันนั้นกันดีกว่า
อ่าฟังก์ชันนั้นเดี๋ยวให้น้องอังนะครับอ่ะเข้ามานิดนึงตรงนี้เลย
ลองดูว่ามันสามารถสั่งปริ้นได้จริงๆนะ
อ่ะน้องอังเข้ามาเลยดีกว่า
อันนี้เป็นหน้าตาตัวแอปคร่าวๆนะครับตอนเข้าแอปมาแรกๆอย่างนี้
อืม
ถ้ากดเราจะกดสั่งปริ้นจากเครื่องเลยก็กดที่ direct print ปุ๊บ
อือฮึ
แล้วก็ตรงนี้จะมีให้กด select image ก็เข้าไปเลือก สมมุติเราเลือกรูปนี้นะครับปุ๊บ
อืม
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นให้จัดรูปอย่างเช่นรูปมันเอียงอยู่
อืม
เราสามารถขยับนิ้ว
เย้
ขยับรูปได้
เฮ้ยสุดว่ะ <laughs> เอามือหมุนหมุนได้เองได้ด้วย
ได้
เฮ้ยดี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 
แล้วก็เมื่อกี้รู้สึกจะมีเอียงๆได้ด้วย
อ๋อเฮ้ยเจ๋งไว้เจ๋งไว้
ปรับมุมองศาได้ครับ
เออดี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 
แล้วก็ตรงนี้มีฟิลเตอร์ให้เล่นเล็กๆน้อยๆปรับทรงปรับแสงอะไรก็ว่าไปครับ
อ๋อ
โอเค แล้วก็ถ้าเราจะปริ้นคือกดปริ้นเลยปุ๊บ
อ่ะปึ๊บ
แล้วกด
เฮ้ยง่ายว่ะ
แต่ว่าแต่ว่าอื่นเราต้องลิงก์กับตัวนี้ก่อน เชื่อมกันเป็นผ่านบลูทูธก่อน
อืม
แต่เชื่อมไม่ยากครับ
connect บลูทูธเหมือนเรา connect พวกหูฟังธรรมดาเลยแหละ
ใช่เชื่อมปกติเลยครับ
ง่ายๆอ่ะออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ครับ
ปึ๊ด อ่ะรวดเร็วทันใจ
โอเค
โอเคเราปิดนี่ไปก่อนปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่ารูปเหมือนกันไหมประมาณนี้เดี๋ยวลองดูซิ ไม่ต้องบอกให้กูสะบัดรูปนะมึง <laughs> สะบัดไปกับมาเฉยแม่งเหมือนกันอ่ะบางทีเมื่อก่อนคิดว่าน่าจะเหมือนกับว่าไม่มีทำอ่ะแต่ว่าไม่มีทำรอไป
ตอนเชกี่ไปครับปะ
ปกติถ้าถ่ายเสร็จปุ๊บน้องก็เอาไปใช่ไหม
อืม
บางทีน้องก็อาจจะสะบัดบ้างบางคนแอมโกะสะบัดที่เคยเห็นนะเอิงเอยก็สะบัด
แต่แต่เห็น
แต่บางคนก็เอาไปแล้วก็ไปเสียบรอเลยอย่างรู้สึกอิ๋วจะไม่สะบัดมั้ง
แต่เห็นเห็นหลายคนนะที่เพื่อนๆที่เขาไปถ่ายรูปกันอ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่พอได้ฟิล์มปุ๊บทุกคนอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สะบัดหมดเลย
อืม ไม่มีผลสะบัดหรือไม่สะบัดก็มีค่าเท่ากัน
สงสัยระหว่างเราคงร้อนมั้ง
ไม่มีทำก็ถือก็ได้สะบัดไปจริงๆไม่มีผลนะไม่มีผลเห็นไหมรูปเหมือนกันเละทีนี้รอเดี๋ยวสีมันขึ้นก่อนเพราะถ้าขึ้นเต็มที่เนี่ยมันจะเริ่มเข้มเหมือนของจริงแล้วเนี่ยเหมือนรูปแบบถ่ายปกติตอนนี้กำลังค่อยๆเหมือนกับเคมีกำลังทำปฏิกิริยากันรอสักพักหนึ่งง่ายแค่นี้เองเนี่ย
อืม ง่ายนะ
นี่คือฟังก์ชันที่เราจะซื้อมาทำใช้งานกัน
นะครับก็อ่ะโปรโมทหน่อยครับน้องอังครับโปรโมทหน่อย
ผมชื่ออังนะครับ เป็นทีมงานมาจากช่อง I P I M YOU CITY ครับผมก็วันนี้ผมมีโปรโมชั่นมานำเสนอก็คือว่า ถ้าใครที่ไป two shot กับน้องพิมพ์แล้วอยากเป็นรูปมาเก็บความทรงจำกับน้องก็สามารถมาปริ้นกับเราได้ที่หลังเลนน้องนะครับ ก็จะมีทีมงานคอยไปบริการให้อยู่ครับผม ก็ฝากเพจ I P I M YOU CITY ด้วยนะครับผม
ถามสั้นๆอันนี้ฟรีหรือเปล่าครับถ้าถ่ายกับน้องพิมพ์
ฟรีครับผม
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโบเราซื้อมากล่องเท่าไหร่
กล่องหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทครับ
สองร้อยห้าสิบมีสิบรูปตกรูปละยี่สิบห้าบาทนะเว้ยไอ้กระดาษเปล่าๆเนี่ย
ยังไม่รวมค่าเครื่องนะที่เราซื้อนะเครื่องเราซื้อราคาอะไรนะครับ
เออ สี่พัน
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
ใช่ใช่ลดราคาแล้ว
เออสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
แล้วคิดดูยังไม่รวมค่าเครื่องนะ
เออ
เออเนี่ยฟรีขนาดนี้มีที่ไหนอีก
ใช่
ทีมงานนี้แบบใจปั้มนะครับ
ทีมงานคุณภาพจริงๆเลย
อย่าลืมนะครับ ไปรักน้องพิมพ์กันเยอะๆนะครับวันนี้เรามาสิ่งดีๆจะเสนอก็คือแค่นี้ครับนี่คือช่วงท้ายของไฮไลท์วันนี้ครับ
<laughs> นะ ถ้าใครไปงาน Two Shot อย่าลืมนะเว้ยถ่ายรูปกับน้องพิมพ์แล้วมึงแวะท้ายเลนด้วย
อ่ะอย่าลืมไปหาน้องพิมพ์กันนะครับ
โอเคครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้กันเป็นการ direct sale แบบขำๆตรงๆนี่แหละ <laughs> นะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันกับกิจกรรม Two Shot ที่จะถึงนี้นะฮะแล้วก่อนจะจากกันนะฮะยังไงก็รบกวนติดตามเพจน้องเขาด้วยแล้วกัน I PIM YOU CITY นะฮะแล้วก็ก่อนจะจากกันอย่าลืมนะเว้ยกด subscribe ให้ด้วยพ่อบ้าน Station นะฮะและสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรให้รับชมอีกยังไงก็รบกวนฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ
แต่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 
โอ้
แต่แต่
พอแล้ว